ครับเพื่อนๆวันนี้วันแม่พาแม่มาไหนเนี่ย <laughs> พาแม่มานั่งเรือเหรอได้ยินเสียงเรือด้วย มาบ้านเวียง มาทานอาหารครับ บ้านเวียงบรรยากาศ สีชมพูเลยแหววหวาน โอ้ยมีชิงช้านั่งด้วย ครับ เออโต๊ะริมเรือไหม เออมองไม่เห็นแล้วอะมืดแล้วอะ
อยากมาแนวแบบว่าอุ้ย ฝั่งนู้นสวย แซลมอน
ย่าไม่ได้เอาแว่นมามอง
ป้าคะฝั่งขวาสุดนู่นอ่ะท้องฟ้ายังสวยอยู่เลย
นะครับ
ยังค่ะ
เมนูครับ
เอาปลากระพง
มีเมนูอะไรมั่งเลย
มีหลายเมนู
เยอะมากเลยอ่ะเปิดแล้ว โอ้โหน่ากินงั้นเลย
เมนูแนว
อันนี้พิซซ่า
พิซซ่า
ซาซิมิแซลมอน
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยสเต็ก
แนวสเต็กค่ะ
น่องไข่เค็มมีไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวสปาเกตตี้
คาโบนาร่า
ก็ต้มยำรวมมิตรน้ำส้ม
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นพวกตำกับยำ
แม่เอากุ้งไหม
ตำกับยำ
แล้วก็มีสลัด
กุ้งย่างปะ
ไม่เอา
อันนี้เป็นพวกข้าวผัด
เอาไปในนี่ไงผัดไอ้นั่นมี
ผัดอะไร
โอ้โหปู
อันนี้ก็จะเป็นพวก ปูพวกอะไรนึ่งๆทุกอย่าง
ผัดชาไอ้เนี่ยปลาคังมีไหม
แล้วก็จะมีเป็นพวก
มีไหม
ปลาทอด
ผัดฉ่าปลาคังมีไหมคะ
เมนูเนื้อ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวปลาหมดเลยค่ะ
นะ
อันนี้จะเป็นพวกผัดคะน้าไข่เจียวปูไข่เจียวกุ้ง แนวพื้นๆอันนี้ก็จะเป็นแกงต้มยำค่ะ หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็หมดกับอาหารไปแล้วค่ะต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มกับ ของหวานค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม
ปูเนื้อนี่ มันเป็นยังไงอ่ะ มาเป็นตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เครื่องดื่ม
อันนี้มันตัวหนึ่งนี่โลนึงมันกี่ตัว
อันนี้ก็เครื่องดื่ม นี่อันนี้จะเป็นพวกขนมของหวานนะคะ จะเป็นอย่างนี้ นี่ กินน่ากินมากแล้วก็มีไอติมด้วย
ปูไข่จะตัวเล็กเหรอ
ก็จะมีพวก
อันนี้กันเชียงด้วยใช่ไหม
มีเค้กมีอะไรใดๆเยอะมาก
มีแค่นี้ กันเชียงอย่างเดียว
แล้วก็เป็นพวก แล้วก็หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูของจริงนะคะ
เฟรมพาทัวร์ชั้นสองนะคะ
ไปได้สองสาม มืด ตรงนี้ถ่ายได้ เดินแบบเลิศๆ
แคทวอล์กเหรอ
ใช่
อันนี้คืออะไรทางสีชมพู
ต่อเลย แต่จาก ตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบรักธรรมชาติ
รักธรรมชาติ ปีนต้นไม้รักธรรมชาติคือปีนต้นไม้เหรอ
นี่ไง รักธรรมชาติ สอง แล้วก็สาม
ปีนต้นไม้
แล้วก็ใช่แล้วก็แถวนี้ก็จะแบบ
ข้างบนไม่มีคนนั่ง
ถ้าเกิดว่าอยู่ช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคือสวยทุกมุม ก็จะแบบเป็นแนวแบบ เห็นแม่น้ำเอ่ยท้องฟ้าเอ่ยแต่ก็คือแบบ
เป็นคลองนะเขาเรียกว่าเป็นคลองหรือไม่ใช่แม่น้ำเป็นคลอง
เห็นคลองเห็น
แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นแล้วเนาะ
ท้องฟ้า แต่ตอนนี้มันมืดมากแล้วแหละ
นี่เป็นน้ำนะคะข้างล่างเป็นน้ำ
มองไม่เห็นอะไรเลย แต่คือสวยมาก
แล้วมีชิงช้าชิงช้าอยู่ริมน้ำ
ชิงช้าอยู่ข้างล่าง
เฟรมอยากจะเล่นเลยใช่ไหม
ใช่มีสามชิงช้าเลยนะเพื่อนๆลงไปข้างล่างกัน
ด้านหน้าร้าน ทางที่เราเข้ามา
นี่อันนี้ละหนึ่งชิงช้า
ไปเราลงไปดูข้างล่างต่อไหม
ทุกคนแต่ดูอันนี้ก่อน สวยมาก แล้วดูต้นซากุระเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ แอบกระซิบคนแอบกระซิบ ปลอมนะจ๊ะ
น้องไงเปที่เฟรม อยากเล่น
ไปต่อ
เปที่เฟรมหมายปองอยู่
แต่มองไม่เห็น
ลงไปข้างล่างสิคะ
ไปข้างล่างกันมีเป้หลายอันมากตรงนี้ก็มีนะ ความสีสันคือยกให้ร้านนี้ที่สุด สีสันคือแบบ อาหารไม่ค่อยเท่าไหร่นะเฟรมว่า
ยังไม่กินเลย
หมดแบบ หมดค่าสีหมดอะไรไปที่เนี่ยโอ้
<laughs> ไปค่ะ
เยอะแล้วแหละ คนดูความสีดูความอะไร อุ้ยเข้ามาที่ไปแล้วสวย ถูกใจเฟรมมาก มีแอบแฝงความเก่านิดๆเก่านิดๆย้ำว่าเก่านิดๆ โอ้ การันตีความอร่อยได้
ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างนอก
น่ารัก อยู่ตรงนี้มีเป
แม่มาตรงนี้ไงตรงนี้ อันนี้ของจริงของปลอมค่ะ
ปลอมค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
คือที่นี่คือว่าสุด
มันเป็นลังๆใช่ไหม
แล้วก็แบบ มันแยกโซน นี่ทุกคนมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็จะมีความ
เฟรมชอบเป บ้านยายเวียง นั่งยังไงก่อน ขาชี้เดป่ะ
นั่งแล้วมันก็จะแบบ
<laughs>
ได้นะ
สวยค่ะ สวยเกิน
ค่ะสวยจนเกินอะเนาะ
สวยเกินไป
ก็เรามันสวยอะ
แล้วก็ตรงนู้น
อันนี้คืออันที่น้องเฟรมอยากเล่นนะ
<laughs>
แต่ไม่กล้าลง
เล่นไม่ได้จ้ะ
แล้วมันก็จะไปอีกเปนึง
เขาเขียนป้ายไว้ว่าอะไรนะ เขาเขียนป้ายว่าอะไรนู้นเห็นไหมน่ะ
ป้ายบอกว่า ระวังพื้นลื่นพื้นที่อันตราย
เล่นไม่ได้ค่ะ
รื่น รื่น
ไป เราไปดูกัน อาหารเรามาหรือยัง
ป่านนี้คงมาแล้วแหละ
หิวแล้วนะ
รีวิวนานเกิน หิวแบบโอ้ยหิวนู่นทุกคนตรงนู้นก็มีนะมันจะมีเป
สวยอุ้ยสไปเดอร์แมนห้อยหัวด้วยเธอเห็นไหมนะ
อ้าวเพิ่งเห็น แล้วก็เดินผ่านแบบหน้าตาเฉยมากเลย
โอ้ สไปเดอร์แมนจะกัดหัว
ถ้าเกิดเป็นงูนะโอ้ฉกตาย
กัดหัวเฟรมค่ะ
โอ้โห เหมือนว่าของจะมา
ว้าว มาแล้ว
ทุกคน
เต็ม
ยังเหลือปู
ของเฟรม
อุ้ย ขาดปูเรานี่เอง
ขาดปูของแม่ฝนนี่เอง
รอก่อนนะครับ
ให้ย่ากินก่อนเลย
ความแบบ
ตักเลย
ยายาลุยเลยปลาคัง
เออ
เห็นแล้วคือแบบเป็น
ด้วยโอ้สายยักษ์สายยักษ์
ใครจะกินอะไรก็กินไปค่ะเฟรมจะกินแซลมอน
นี่ของคุณเธอเดี๋ยวเทียบกับคนนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่เทียบกับคน
โอ้ อุ้ย พ่ออุ้ยร้อนอ่ะ
ความกล้ามใหญ่
ความกล้ามแน่น
แต่ดูเทียบกับมือดิมือแม่ฝนเนี่ยกล้ามปูกับมือแม่ฝนโอ้โห
เอามือเฟรม
งำงำ
โอ้จะเท่ามือเฟรมอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> ครับ เมนูวันนี้ มาแล้วค่ะ ซาซิมิ
ซาซิมิที่หนูรอคอยเปิดเลยซาซิมิใกล้ฉัน
เอ้ย
ยาไม่เอาเนี่ย
นี่ ทุกคน
นี่ครับ
เห็นไหม
ไข่เค็มอ่ะ ฮะ
แล้วเราก็กินเลย
นี่ไงไข่เค็มเนี่ย
ครับเมนูวันนี้ครับ
กินเลยนะ
ข้าวผัดปู
ปูที่ฉันชอบนู่นยานเคี้ยวได้ป่ะ
ผัดมันกุ้ง ต้มยำ
ทุกคน
ปลาหมึกไข่เค็ม
เดี๋ยวย่าไข่เค็มอ่ะ
ทุกคนหนูเพิ่งสังเกต
ซาซิมิ
เขาให้วาซาบิมาเป็น
เยอะมากเลย
ใบไม้
จ้ะ
ไปค่ะ
ซาซิมิใกล้ฉันเริ่ม ความหัวไชเท้าอยู่เลยขออนุญาตใช้มือ
มาถึงนี่ยังซาซิมิอยู่
ก็อยากกินเนาะ กินเลย คออย่างนี้เลยนะ
จานนี้เท่าไหร่
อย่างนี้เลย
230นะคะจานนี้ วับ เป็นไง
อืม
อย่างนี้คือยังไง
มันเป็นแม่คุณเห็นลูก
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์กินได้แค่ข้าวเช้าแต่ขนมมาก